เดี๋ยวมาดูสตรอเบอรี่กันค่ะทุกคน นี่ เริ่มใหญ่แล้วค่ะ เริ่มออกลูกเยอะแล้วค่ะทุกคน ไหนเห็นบ่ นี่ อ้าว ได้เห็นบ่ สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับ Wilaiguyสะใภ้ UK ค่ะทุกคน เป็นจังไดสบายดีกันหรือเปล่าคะ Wilaiguyเพิ่งกลับมาจากทำงานค่ะ หลังจากกลับมาจากทำงานก็เช่นเคยค่ะทุกคน มื้อนี้รู้สึกว่าบ่ค่อยเมื่อยปานใดนะคะ แต่ว่ายังมีอาการเวียนหัวอยู่นิดๆค่ะ สองมื้อสามมื้อที่แล้ว Wilaiguyมีอาการเวียนหัวค่ะทุกคน แต่ ก็ดีที่ อาการบ่ค่อยหนักปานใดนะคะ กลับมาจากทำงานก็นี่แหละค่ะ งานบ้านค่ะ เช่นเคยนะคะ เก็บบ้านนู่นนี่นั่นนะคะ ทุกคน นี่แหละ การเป็นแม่บ้านเนาะคันว่าเฮาได้ออกไปเฮ็ดงานข้างนอกก็นี่แหละ งานบ้านค่ะ เอาจริงๆเนาะ ถ้าไผ มี คู่ชีวิตที่แบบว่าซอยกันในเรื่องการทำงานบ้านแบบนี้ก็ถือว่าเขาโชคดีไปแต่ถ้าแต่ถ้า บ่เฮ็ดนี่เฮาก็ต้องเฮ็ดเองค่ะทุกคน มันจะว่าหน้าที่ไหมทุกอย่างมันก็คือหน้าที่เพราะเราหาเงินใช้เองเนาะต่างคนต่างเฮ็ดแต่ว่าบางเทื่อเฮาก็มีความรู้สึกว่า เออเว้าไปมันก็เท่านั้นน่ะ พูดไปมันก็เหนื่อยเฉยๆเหนื่อยตัวเองพยายามที่ว่าบ่อยากสิเว้าบ่อยากสิปากเนาะมื้อนี้Wilaiguyก็สิมาเว้าเรื่องการทำงานให้ฟังอีกเลยค่ะทุกคน การทำงานที่นี่นะคะ บางคนจะคิดว่าเออรายได้ดีนู่นนี่นั่นรายได้ดีอีหลีค่ะบ่ว่าแต่ว่าอยู่แถบใดใน ยุโรปเนาะมันก็จะมี จังซี่แหละ แต่ว่าเว้าถึงว่าในแถบที่Wilaiguyอยู่เว้าไปแล้วค่าครองชีพ แพงบ่แพง แต่ให้เปรียบเทียบถึงในในเมืองมันก็ต่างค่ะ มันคล้ายๆคือการการที่ว่าเมืองไทยอยู่บ้านนอกอยู่ในกรุงแบบนั้นนะคะแต่ว่า มันก็คือว่ารายได้ รายได้นี่ได้บ่ละบ่หลายถ้าเปรียบเทียบเปรียบเทียบจากหม้องอื่นนะคะบ่บ่หลายแต่ค่าใช้จ่ายเฮาก็ แบบว่า ตามๆกันคือทุกที่นั่นแหละค่ะทุกคนนั่นแหละ เข้าใจบ่จะเข้าใจบ่เข้าใจ <laughs> ก็คือเมืองไทยประเภทปะแต่ว่าเมืองไทยเนาะบอกไปแล้วน่าจะปรับ น่าจะปรับค่าแรงขึ้นมาแน่เพราะว่าค่าครองชีพตอนนี้ก็สูงขึ้นหลายเนาะค่ะคันสมมุติว่าเฮาได้ไปซื้ออาหารแถวตลาดมันก็โอเค แต่ถ้าสมมุติว่าเจ้าอยากมีโอกาสที่สิไปซื้อของในห้างล่ะ บ่มีเงินค่ะทุกคน Wilaiguyก็พยายามจะส่งเงินให้ทางบ้านได้ซื้อกินเฉพาะได้ซื้อกินเพราะ Wilaiguyก็อยากจะเก็บเงินไว้ ทำบ้านนะคะ ไว้ทำบ้านแล้วก็ไว้ใช้ตัวเองนู่นนี่นั่นสารพัดแหละค่ะทุกคนเพราะว่าลูกเต้าก็เริ่มใหญ่แน่เฮาก็ต้อง เฮาก็ต้องหาเงิน เพื่อที่สิ ใช้ในหลายๆทางค่ะ นี่ Wilaiguyล้างจานไว้เรียบร้อยตั้งแต่มื้อเช้าก็เลยจะมาเก็บเก็บจานแล้วก็จะล้างจานมื้อนี้บ่ค่อยเหนื่อยปานใดรู้สึกว่าบ่ค่อยเหนื่อยปานใดก็เลยจะเฮ็ดสปาเกตตีค่ะ จะทำสปาเกตตี้ให้ลูกชาย คันได้มีแรงก็อยากเฮ็ดให้เพิ่นกินแหน่เพราะว่าบ่อยากให้เพิ่นกินอีหยังที่ ที่แห้งๆประมาณนี้นะคะอยากเปลี่ยน เมนูให้เพิ่นแหน่ คันแฟน Wilaiguyเพิ่นเฮ็ดอาหารเพิ่นก็จะเฮ็ดแบบง่ายๆบ่ยุ่งยากแล้วเด็กน้อยก็บ่ค่อยจะอยากปานใดนั่นแหละ นั่นแหละ Wilaiguyอยากมาเว้าสู่กันฟังเนาะ ที่เว้าดราม่าเครียดๆมาหลายเทื่อหลายๆมื้อเป็นเดือนๆเฮ็ดจน Wilaiguyวิงค่ะทุกคนคิดว่า Wilaiguyอาจจะมีอาการวิงเวียนเพราะ เพราะอันนี้ เพราะเพราะเครียดนะคะ ไหม ไหม
Yeah.
เป็น Wilaiguyเพิ่นสั่งกางเกง กางเกงทำงานให้ค่ะ เพราะว่ากางเกงทำงานที่ว่าซื้อตั้งแต่เขาทำงานใหม่ๆใส่ ใส่เกือบ สองปีเนาะ เดือนปีเจ็ดเดือนมั้งตั้งแต่เฮ็ดงานอยู่นี่ประมาณปี จะแปดเดือน thank you นี่ค่ะกางเกงเป็นกางเกงทำงานนะคะทุกคน เพิ่นซื้อมาแล้วสั่งมาแล้วตัวหนึ่ง Wilaiguyก็เลยบอกว่าสั่งมาอีกแน่อีกตัวหนึ่ง พอดี Wilaiguyก็เลยว่าจังซี่ โอ้ย นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ นั่นแหละเขาเรื่องกันเลยเนาะเว้าไปยืดเยื้ออยู่นั่นแหละ Wilaiguyหลังจากที่เครียดมาดนสิเว้าสู่ฟัง และจีนี่เอาอีหลีว่าเอามานั่งปากนั่งคุยดีกว่าค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะทุกคนอยากปากขอให้เว้าแน่เป็นซำว่าเฮ็ด YouTube นี่ซำว่าได้มาระบายเนาะบางเทื่อก็รู้สึกว่าเออ ดีนะ มี มีแบบว่า ช่องทางให้เฮาระบายเวลาเฮาเครียดแบบนี้เนาะค่ะ ก่อนอื่น Wilaiguyก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะเวลา Wilaiguyลงคลิปลงไปบ่ว่าแต่ว่าคนที่ว่า Wilaiguyบ่เคยรู้จักมาก่อนแต่ว่ามาเป็นกำลังใจให้ Wilaiguy Wilaiguyก็ขอขอบคุณหลายๆค่ะนั่นแหละ Wilaiguyก็สิมาเว้าสู่ฟังว่า ตั้งแต่ Wilaiguyเครียดเนาะ Wilaiguyมาเป็นหัวหน้าเพิ่นก็จะเป็นประมาณแบบว่าอยากอยากให้เฮาเฮ็ดทุกอย่างแต่ว่าการเป็นหัวหน้าในที่ทำงานอยู่ตรงนี้มันบ่แม่นว่าเฮาต้อง เฮาต้องคอยจะจะเช็คห้องหรือว่าอิหยังประมาณนี้ซื่อๆเด้อค่ะบ่แม่นแต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดงาน ร่วมกับ ลูกน้องเพื่อนร่วมงานไปพร้อมๆกันแบบนี้นะแล้วมันบ่แม่นเรื่องง่ายที่เฮาก็มีหน้าที่ของเฮาอยู่แล้วแถมเฮาต้องมาเฮ็ดงาน ทุกอย่างมันหลายมากมากจุกจิกสั่งของนู่นนี่นั่นสารพัดแถมเฮาต้องมาเฮ็ดงานพร้อมๆกันกับเด็กน้อยไปพร้อมๆกันแบบนี้ แล้วคนเพิ่นก็ต้องมีจำกัดนำว่าสองคนสามคนประมาณนั้นแบบนี้นะยิ่งค่าครองชีพเพิ่นแพงขึ้นยิ่งเพิ่นจะกดดันเฮาให้เฮานี่เฮ็ดเฮ็ดน้อยลงน้อยชั่วโมงลงแต่ว่างานต้องแล้วทุกอย่าง แล้วทีนี้พอ Wilaiguyเฮ็ดงานบ่ได้ดังใจเพิ่นเว้าว่า Wilaiguyเฮ็ดงานพยายามดีที่สุดบ่ดีไผๆก็ อ่าเว้าถึงว่าตัวเอง ว่าคิดว่าจั่งใด Wilaiguyว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละที่ Wilaiguyเฮ็ดแต่มีสิ่งบางอย่างที่คืออย่างสั่งผ้ามันบ่มีไผที่สิสั่งผ้าได้เป๊ะๆแต่เขาก็จำกัดอีกโอ้ยห้ามห้ามเยอะห้ามมากโน่นนี่นั่นจน Wilaiguyแบบว่าเออกะสั่นก็บ่เยอะบ่หลาย แต่ Wilaiguyบ่สั่งหลายแต่โอเคบ่เป็นหยัง Wilaiguyเลยให้มันขาดไปเลยเทื่อนึงเพิ่นก็เลยบ่พอใจและทีนี้ก็พอผู้จัดการใหม่เข้ามาเนาะ มาสั่ง ก็พอปานกันกับ Wilaiguyแหละค่ะทุกคนสั่งผ้าสั่งหยังพอปานกันคือกันกับ Wilaiguyนั่นแหละก็บ่ได้มีอิหยังแตกต่างดอกแล้วทีนี้ก็เลยเพิ่นก็ไปเอาคนมาใหม่ค่ะเอาคนมาใหม่ที่แรกเพิ่นอยากเอามาแทนในตำแหน่งของ Wilaiguyคิดว่าจังซี่นะแล้วทีนี้พอเอามาปึ๊บเขาเฮ็ดงานบ่บ่เป็นบอกง่ายๆงานเฮ็ดงานเป็นบ่เป็นในระดับระดับที่คนที่เฮ็ดงานทั่วๆไปแบบนี้แต่สำหรับแผนกที่ว่าจะมาเป็นหัวหน้าสิมามาแทน Wilaiguy Wilaiguyคิดเบิ่งแล้วแนมเบิ่งแล้วบ่ผ่านแบบนี้นะคะ และทีนี้เพิ่นก็สังเกตมาสังเกตและทีนี้เพิ่นก็รู้สึกว่าเออ เก็บ Wilaiguyไว้ดีกว่าประมาณนั้นแต่ Wilaiguyก็เออโอเคอย่างน้อย Wilaiguyฮักงานตรงนี้นะคะฮักงานตรงนี้ Wilaiguyเฮ็ดงาน Wilaiguyก็ห่วงงานว่าลูกค้าจะคิดแบบใดใส่ใจประมาณนั้นคือความรู้สึกว่า Wilaiguyเต็มที่กับงานเวลาเฮ็ด Wilaiguyอยากให้ออกมาดีให้ลูกค้าพอใจประมาณนั้น แต่เพิ่นก็เร่งเออความความเร่งนี่มันก็เป็นทุกทีแหละค่ะทำความสะอาดเขาต้องการให้เร่งต้องการให้แล้วไวแม่นบ่หลังจากที่เพิ่นต้องการให้มันแล้วภายในบ่ายสาม Wilaiguy ก็ เอ่อถีบตัวเองดันตัวเองให้มันแล้วบ่ายสามก่อนบ่ายสามแบบนี้ตลอดแล้วงานอย่างอื่น Wilaiguyก็เฮ็ดจังซี่นะและทีนี้เพิ่นก็มื้อนั้นเพิ่นได้มาคุยกับ Wilaiguy Wilaiguyก็คิดว่าเออบ่เป็นหยังเพิ่นเอาคนคนนี้มาแทนที่หน้าที่ของ Wilaiguy Wilaiguyก็บ่เป็นหยัง Wilaiguyก็จะเฮ็ดหน้าที่ของ Wilaiguyไปต่อไปก็บ่ได้ซีเรียส Wilaiguyคิดว่าอย่างน้อย Wilaiguyก็บ่ได้เครียดอีกต่อไป Wilaiguyคิดว่าจังซี่เนาะค่ะและทีนี้ก็เพิ่นก็เลยมีมามื้อมื้อบ่จักมื้อนี่แหละเพิ่นก็เลยเอิ้น Wilaiguyไปคุยกับกับคนใหม่เพิ่นก็เลยบอกว่า เอ่อ หน้าที่ Wilaiguyก็ยังอยู่คือเก่าเด้อบ่มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่นว่าจั่งซี้ บ่ได้ว่าให้ Wilaiguyเซาเป็นหรือว่าหยังจั่งซี้เพิ่นก็ยังให้ Wilaiguyเฮ็ดหน้าที่ของ Wilaiguyอยู่แต่คนที่สิมาใหม่ก็เป็นหัวหน้า Wilaiguyขึ้นมาอีกจั่งซี้นะแล้วทีนี้ก็ Wilaiguyก็เออก็บ่เป็นหยังแล้ว Wilaiguyก็เลยบอกเพิ่นว่า เขาเฮ็ดงานแบบใดจั่งซี้นะ Wilaiguyขอเว้าตรงๆเขาเฮ็ดงานจั่งใด Wilaiguyก็เลยเว้าให้ให้เจ้านายฟัง Wilaiguyก็นะ Wilaiguyก็บอกเพิ่นอยู่ว่าข้อยขอเว้าตรงๆเด้อเพราะว่าการที่สิให้มาเป็นหัวหน้าข้อยเจ้าต้องนำหน้าข้อยบ่แม่นให้ข้อยนำหน้าเจ้า Wilaiguyก็เลยว่าจั่งซี้มันก็บ่ได้รู้สึกว่าจะแฟร์สำหรับข้อยจั่งซี้นะเพราะว่าข้อยต้องมาเร่งงานต้องมาเฮ็ดทุกอย่างแต่กลับกลายเป็นว่าเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นแบบ Wilaiguyก็บ่ได้อะหยังนะ Wilaiguyสงสารค่ะเอาไปเอามางานทุกสิ่งทุกอย่างมาลงที่คนคนคนเดียวหมด แต่ Wilaiguyก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่คุมเด็กน้อยคอยเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้งานเสร็จแบบนี้นะแต่คนคนนี้ต้องรับหน้าที่ต้องรับทุกอย่างรับทุกอย่างที่มัน มันเกินโตโดยที่ว่าให้ตำแหน่งมาซื่อๆแต่ทุกอย่างเจ้าต้องเฮ็ดแบบนั้นหมายถึงตำแหน่งเฉยๆแต่ว่า งานนี่เจ้าต้องเฮ็ดหลายแฮงแบบนี้นะ Wilaiguyก็เลยเออพยายามจะซอยเพิ่นเท่าที่จะซอยได้แบบนี้เพราะว่า Wilaiguyก็พยายามจะบ่ให้ชั่วโมงของ Wilaiguyเกินไปหลายจังซี่นะคะอย่างมื้อนี้ก็บ่ายสามนิดๆ Wilaiguyก็ออกมา Wilaiguyพยายามจะเฮ็ดตรงนั้นตรงนี้ให้อ่าสะอาดจังซี่นะแล้วก็ออกมาบ่ได้ว่าอยู่ดนนั่นแหละก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยเพิ่นก็มาบอกเจ้าฮู้บ่มื้อนี้น่ะเจ้านายให้ข้อยน่ะ มาแต่เช้าเพิ่นก็บังบังคับประมาณบังคับเจ้าต้องมาในเวลานี้แล้วเพิ่นก็เพิ่งมาจากต่างอ่าประเทศบ่ไกลจากเฮาดอกค่ะทุกคนก็บ่อยากเว้าชื่อเนาะและทีนี้ก็บ่ไกลจากเมืองไทยจังซี่นะอ่ามาโดยตรงจากตรงนั้นเลยแล้วทีนี้ก็ Wilaiguyสงสารคือเพราะว่า Wilaiguyอยู่ในจุดที่เคยอยู่ในจุดจุดจุดตรงนี้แต่ Wilaiguyยังบ่ได้เฮ็ดหลายขนาดนี้แต่เพิ่นน่ะแบบสารพัดสารพัดอย่างแบบนี้นะ Wilaiguyเลยคิดว่าเออข้อยสิซอยเจ้าเด้อก็จากที่เฮารู้สึกว่า จากที่เฮารู้สึกว่าเออ Wilaiguyจะ จะแบบว่าปล่อยไปเพราะอยากให้เขาเห็นผลงานของคนคนนี้แต่ เอาเป็นว่า Wilaiguyซอยต่อที่ซอยใดก็แล้วกันคิดว่านะเพราะว่าสงสารเพิ่นตงย่างจากที่ทำงานจากที่พักเพิ่นมาที่จากที่พักมาถึงที่ทำงานตั้งแต่ตีห้าค่ะทุกคนแล้วเพิ่นปวดหลังเมิดเพิ่นว่าเพิ่นปวดหลังเมิด แล้วที่นี่ก็ มาถึงที่ทำงานกับแปดโมงเช้าตั้งแต่ตีห้าฮอดแปดโมงเช้าเพิ่นว่าเพิ่นเจ็บหลังแฮง Wilaiguyก็ป๊าดเพิ่นสิอยู่ได้ดนบ่นี่แล้วบัดนี้ Wilaiguyก็เลยไปบอกเพิ่นเรื่องการเฮ็ดงานกับเด็กน้อยเจ้าควรจะเฮ็ดแบบใดแต่ Wilaiguyก็จากที่ Wilaiguyจ่มๆแน่เนาะว่าการทำงานเพิ่นเป็นจั่งใดแต่ต่อไป Wilaiguyก็คือสิบอกเด็กน้อยว่าให้ฟังเพิ่นแล้ว Wilaiguyก็บอกเพิ่นนำว่าให้คุยดีๆเว้าดีๆกับเด็กน้อยให้อ้อยเด็กน้อยบ่แม่นว่าเจ้าไปด่าเจ้าไปด่าเขาเขายิ่งจะ เฮ็ดใส่เจ้าประมาณนั้นเพราะข่อยเคยอยู่ในจุดๆนี้มาก่อนข่อยพยายามจะจะเฮ็ดว่าข่อยเฮ็ดแบบใดให้เด็กน้อยซอยข่อยโดยเต็มใจ บ่แม่นว่าเฮาไปด่าเขาคันด่าเขาเขาก็แกล้งเฮาประมาณนั้นน่ะสินะคะเพราะเขาก็เป็นคนอยู่นี่สองคนน่ะเป็นเด็กน้อยคนปะคนอยู่นี่เลยจังซี่นะคะ นั่นแหละเดี๋ยว Wilaiguyจะมาเว้าสู่กันฟังใหม่ก็เอาเป็นว่า Wilaiguyก็ สบายสบายใจไปจุดหนึ่งที่เฮาบ่ต้องมานั่งเครียดอิหยังแต่ แต่ก็สงสารค่ะสงสาร ที่ต้องมาเจออิหยังเพราะเฮาเคยเคยเคยเจอเคยเจอมาก่อนแต่เพิ่นหนักกว่าจังซี่นะนั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังเรื่องการทำงานส่ำนี้เนาะค่ะอย่าว่าแต่ว่าอยู่บ่องใดยิ่งเขาเห็นเฮาเป็นคนต่างด้าวนำ ที่จริงแล้ว อยู่นี่มีกฎหมายนะคะแพ้ๆก็จะคิดว่าเออ มันเฮ็ดบ่ได้ แม่นค่ะเขาบ่สามารถมาเฮ็ดเฮาคือเฮาเป็นทาสได้อยู่นี่เนาะนั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้ค่ะลูกสาวกำลังสิมาอะไรคะไอศครีมมาเหรอ
Yeah, yeah. But I don't have money.
แม่ไม่มีตังค์ไปเอา info in front car you have money for buy that thing? Go ask your dad. Go ask your dad if your dad want ice cream. Oh, I don't want Kara. We have ice cream here, darling. I forgot. You you take
What?
you take ice cream there. You have enough money for buy that? Huh?
Yeah.
Or maybe I get one. Go go get go get go get in the front car. Ask your dad if you want your dad want something. ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย